กูมือดอก
อันกุ้มมืออยู่บ่เขาอันนี้นะ
ฮอดตอนแรก
อันนี้นะ
โดย
โอ้
น้องบ่ได้สู่กินข้าวเด้เพราะว่าไปเฮ็ดเวียกแล้วก็แล้วลางเทื่อก็
อ้าว โอ้เธอก็ไปกินน้ำเพิ่นบ่
โดย
อืม
เป็นบางมื้อ
ยังโดย
ก็ กระติก <laughs> โดยกระติกน้ำใส่น้ำเย็น
อยากได้แต่กระติก เออ
โดย
เออกระติกอันเก็บน้ำก้อนเนาะ
โดย
อืม สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเด้อเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็อ่าได้เดินทางมาหาทางน้องนาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยคือตอนนี้เฮาก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เฮียมห้อยเนาะแต่ว่าก็เฮาก็ยังบ่ทันได้เข้าหาน้องนาเพิ่นเนาะ กะตอนนี้สาวมุกดาวันกะ <laughs> ส่วนโฮมในอ่า เทียงอ่า ของน้องนานี่แหละหรือว่าเฮือนของน้องนาเนาะกะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องในทางสาวมุกตะวันกะสีพาเข้าไปหาน้องนากันเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็โอ้ยบรรยากาศร้อนหลายพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ยน้องนาเฮาก็จักอยู่ทางใดเจใดเนาะอันนี้เนาะ มาแต่เทื่อก็บ่ค่อยได้พบได้พ้อเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นอ่าไปเฮ็ดเวียก โอ้ โอ้ยสบายดีเด้อน้องน้องนะ
อ
โดยีเฮ็ดหยังนี่น่ะ
กำลังว่าสิข้างหวดเข่า
อ้าวคือหนึ่งข้าวสวยแท้
แล้วก็มาลืมมาเข่ามาสักที
อ้าว นั่นนี่แหละบ่มีแม่บ้านนางเรือนเนาะอ่าหนึ่งข้าว
โดย
เอาไปทางใดคือว่าลืมมาข้าวนะ
มาแต่เฮ็ดเวียกก็นอนเพิ่นลืมเลย
โอ้ <laughs> โอ้เฮ็ดเวียก
โดย
สงสัยเมื่อยเฮ็ดเวียกเนาะ
โดยว่าไปนั่นตัดไม้ให้เพิ่น
อืมตัดไม้ใช่น่ะ
ไม้อยู่ในป่า
โอ้เอามื้อนี้ทางน้องบ่ได้ไปบ่ซะ
นี่พักผ่อน
โอ้พักผ่อนบ่
โดยเพราะว่ามันบ่ได้มีเวียกอันนั้นหลายแล้ว
อืม อืมเดี๋ยวอันน่ะทางอันเอื้อยก็สิอ่ะให้น้องเพิ่นอันน่ะอันหนึ่งข้าวก็เนาะเดี๋ยวเราสิตามทางอ่ะน้องเพิ่นไปเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด
โดย
นี่แหละสายโสดสายเดียว
หาก็มา
<laughs> ก็ต้องแบบ <laughs> อดทนเนาะเพราะว่า
โดย
คือว่าเราต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนเนาะสามีอ่าแม่บ้านนางเรือนเข้ามา <laughs> โดย
โอ้ยบ้านมาอยากออก
บ่อยากเว้าถึงว่า <laughs> โอ้ยเนาะ เฮ้ยฮอดมือฮอดยามมันก็มีเองเนาะ
โดย
เอออะ โอ้กระท่อมทำใจก็ถือว่าคักได้นี่เนาะเย็นแท้นี่
เย็นอยู่ดอกยาม
<laughs>
ยามเช้าเพราะว่ายามเพลมันก็สิ
เออ
สิร้อนๆหน่อยหนึ่ง
อืมเด้อทางสมุกตะวันก็สีพาตามไปเบิ่งทางน้องนาเพิ่นหนึ่งข้าวเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ข้าวเช้าก็ทราบว่าข้าวเที่ยงเนาะตอนนี้ เพิ่นก็ไปเวียกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เวียกมาแล้วก็ลืมเลยเพิ่นว่า ฮ่าโธ่
อยู่ผู้เดียวในนี่แหละเนี่ย
<laughs> เออก็คือว่าอะไรอยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
อืม
พอดีว่ามื้อนี้พักผ่อนว่ะบ่ได้ไปมื้อ้นี้
โอ เป็นมื้อพักผ่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย ก็มีคนมา
อืม
มาหาจังว่าไป
เออโดยโดยขนาดบ่มีคนมาหาก็บ่ได้ไปเนาะ
โดย โดยเพราะว่าเวียกก็บ่ได้นั่นปานใด
อืมโดย
จักหน่อยพุ่นละจัก
เพราะเพราะเพราะปกตินี่อันน้องจะไปทุกมื้อเลยแม่นบ่
โดย
โอ
มามื้อ้นี้ถือว่ายังดีอยู่ยังได้เห็น
แม่นเพราะปกติทางสองมุกดาวันอ่ามายามใดน่ะเดียวมาน่ะเห็นแต่
บ่
กระท่อมทำใจเฮา
โดย คือว่าอยู่เรือนอยู่มื้อนี้
เออก็ถือว่าโชคดีไปเนาะมื้อนี้โอ้ยมาก็พอดีทางอ่าน้องเพิ่นกำลังสินึ่งข้าวนึ่งน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย พอดีเห็น
อ่าอันมาข้าวเพิ่นบ่นี่
โดย
กะซ้ำบ่มีบ่
แต่กระทำใหญ่นี่แล้วถึงหน้าเกิดพอดี
โอ้มีแต่อันใหญ่เนาะโอ้มาใส่อันอิหยังกระโจกหยังอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ่าดูสายสูตรเฮา โอ้มีแต่กระซ้ำใหญ่แบบนั้นบ่
โดย
อืม
เพอมันใหญ่เกินโพด
มันก็แบบอลังการพอเนาะ
โดย
ได้หยังใส่กินกับข้าวเช้ามื้อนี้
ก็มีปลากระป๋อง
โอ
ทั้งเพิ่นเอามาให้ทั้งผู้ใหญ่เพิ่น
้ โอ้บ่แม่นปลากระป๋องของบ่าวเตียงทองบ่
ทั้งบ่าวเชียงบ่าวนั้น โดย
โอ้ได้กินของแซ่บของอร่อยแล้วสามมื้อนี้เนาะ
แม่น
<laughs> กินปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
<laughs> แซ่บเนาะ
โดย ผู้มือดอก
อันกุ้มมืออยู่บ่ข้าวอันนี้นะ
ฮอดตอนแรก
อันนี้นะ
โดย
โอ้
น้องบ่ได้สู่กินข้าวเด้เพราะว่าไปเฮ็ดเวียกแล้วก็แล้วลางเทื่อก็
เอ้า โอ้เธอก็ไปกินน้ำเพิ่นบ่
โดย
อืม
เป็นบางมื้อ คือมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกกินอยู่กินอยู่เถียงตัวเอง
โดย โอ้ก็ถือว่าออก อันนั้นเนาะเฮ็ด
โดย
กินเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพอเพิ่นก็เป็นทางพ่อบ้านนางเรือนแล้วก็แม่บ้านนางเรือนก็เป็นน้ำเดียวกันเนาะ
อยู่นำกันนี่เลย
แม่สีเรือนเพิ่นก็ยังบ่มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสายโสด
โดย
<laughs> โอ้อันนี้ก็ อันน่ะเฮือนครัวบ่อันนี้น้องนา
แม่
อืม <laughs> เฮือนครัว
เรา เราบ่ได้ใหญ่ดอกเฮ็ดรักน้อยๆเอา
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะอันนั้นก็จะเป็นทางอันน่ะเฮือนอยู่ของน้องนาเพิ่น ก็ ค่อนข้างว่าไฟฟ้าก็บ่มีเนาะใช้แผงโซลาร์เซลล์เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังดีที่ว่าอันน่ะ ทางน้องเพิ่นมี น้ำใช้เนาะน้ำก๊อกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเนี่ยเนาะยื่นมือเข้ามาช่วย โอ้โต โอ้เจ้าขอเย็นบ่บัด
เห็นบ่
ป้าอยู่ผู้เดียวคือติบข้าวใหญ่แท้
ใหญ่
<laughs>
เขาก็เย็นมานี่แหละ
อุ่นอุ่นแต่ตอนเช้าอันตอนแลงก็ได้อุ่นบ่
โดยบ่ได้อุ่นเพราะมันจะแข็งหน่อยหนึ่ง
อ๋อข้าวนี่เอามาใช้สาซื้อเอาบ่หรือเฮ็ดนา
ข้าวอุ่นบ่าวลาวซื้อมาให้
โอ
ห้าสิบโล
้ สอบหนึ่งเนาะ
โดย
อืมกะคันคันสิเว้าแล้วก็อยู่ผู้เดียวนี่ก็กุ้มจักเดือนนี่
ก็หลายเดือนอยู่
จนลืมพุ่นละเนาะเพราะว่าผู้เดียวกินปากผู้เดียว <laughs> เพราะว่าเผลอๆได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ฮอดบ่ได้นั่นซำเนาะไปกินอยู่ทางหน้าเอา
โดย จะลืม โดย ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็แล้วเพราะว่าบ่ได้กินบัดของตัวเองก็
โดย อืม
กินน้ำเพิ่นแล้วก็แล้วเลย
อืม <laughs> โดย โอ้ นี่แหละทุกคนเฮือนครัวเพิ่นก็เนาะ
เรือนครัวก็เบิดรู้น้อยๆหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เวลาลมพัดมาก็ย้านมันเปิดไปอยู่
เออ แม่นแต่ก็ก็เสี่ยงอยู่เนาะเพราะว่าโอ้ทรงโมเดิร์นได้นี่ก็ถือว่าดูแลและทรงโมเดิร์น <laughs> โอ้เนาะ
ถ้าแต่บ่ได้ก่อแหละก่อให้สิรู้ก่อนี้
โดย <laughs> ยามลมมาก็อยากอันนั้นหน่อยหนึงเนาะกับยามฝนก็ค่อนข้างว่าอยากลำบากแหน่หน่อยหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เบิ่งให้ภาพมันบรรยายได้เนาะ
โดย ยามฝนก็ โดย
<laughs> เพิ่นครัวบนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเพิ่นกันทุกคนเลยโอ้ยก็แบบนี้เนาะ สายโสดสายเดียวโอ้ อืมเอาอันติบข้าวปิดกึบไว้เรียบร้อยเนาะอันนี้
โดย
<laughs>
มีแต่ถามมัน
เออเอาไปสั่นกะพากันเข้าไปนั่งอยู่บนโฮมพุ่นเนาะ
สุด โดย
<laughs> เดี๋ยวทางเฮาก็สิได้เอาอันนี้ให้ทาง อ่าน้องเพิ่นเนาะ <laughs>
คือมีขี้มอดอยู่
อ่าตะ เออเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะอันนี้ก็เป็นเฮือนซานลานแป้นของทางน้องนาเพิ่น อ่าบ่เป็นหยังดอกเนาะก้นคือก้นนี่แหละ <laughs> อ่ะทางสามโอกาสเอาอะนะนี่มาฝากนะ
โดย จะเด้อ
โดยขอบใจคือกันเนาะ <laughs> ก็ถือว่ามื้อนี้บ่ได้ไปเวียกเบิดมื้อเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็บ่ได้ไปแล้วแต่พังเมืองตอนแรกพู้นแหละ
อืม เออแต่ก็บ่แน่บ่นอนเนาะคันว่าเพิ่นโทรมาก็ต้องได้ไปเนาะ
โดยลางเทื่อเพิ่นโทรมาก็ไป
อืม ฮ่าพ่อแม่
นี่ก็เลยว่าหยุดตอนเช้าตอนแลงก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิโทรมาบ่
อ๋อโดย เดี๋ยวอันนะสิให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
สายสู้ <laughs> น้ำนี่ซื้อเอาบ่น้ำ
โดยน้ำก็มาแต่เรือนเพิ่นพู้นแหละ
อืมอ่ะสำบายดีเด้อบ่าวถาวรจะนั่งยังอะนะ
สำบายดี
<laughs> จะนั่งยังอยู่ผู้เดียวเนาะ
ร้อน
เออ <sighs> อันนี้ก็จะเป็นบอนอ่านอกเฮือนเนาะ
โดย
<laughs> นี่ก็จะเป็นในเฮือนก็โอ้ ตอนคืนนี่คือสีร้อนเนาะ
กลางคืนนี่ได้ออกมานั่งดิ้นอยู่นอกจนดึกจั่งสิได้เข้านอน
อืมเพราะว่าอยู่ในนี่นะอันนะบ่มีอันนั้นเนาะบ่มีไฟฟ้าเนาะ
โดย โดย
<laughs> ก็ค่อนข้างว่าโอ้ยามร้อนสิก็อยาก <laughs> ลำบากแหน่ต้องทำใจเนาะเพราะว่าอ่า
ยามร้อนนี่ก็ลำบากหน่อยหนึ่งโดย มันบ่มี
ทางในเราก็ค่อนข้างว่าตึบเลยเนาะแบบว่าบ่มีช่องลมเข้าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย แต่ว่าสิปาดทิ่มอยู่จักหน่อย
โอ้
<laughs> มันร้อนมันมีอากาศนอนก็บ่ได้กลางคืนน่ะ
ใจเย็นๆเนาะใจเย็นๆ
โดย
เพราะ <laughs> ใจเย็นๆอ่ะเนาะเพราะว่าอ่าอดไปก่อนอยู่นอกเอา
โดย โดย
<laughs> แล้วก็บัดมีแต่อันน่ะบัดยามหนาวบัดอุกอั่งอ้าวอีกแล้วบัดนี้เนาะ
โดยยามหนาวก็สิได้หามปิดอีกแล้ว
<laughs> โดยอดเอาเนาะก็
โดย
อันปุกๆในนี่น่ะฮอดยามฝนน่ะบ่ฝนเคยตกใส่แล้วบ่
ยังเหอะตกตกซะแล้วช่วงเมื่อกี้นี่แหละ
อืม
น้องปลุกเพราะว่าตอนนั้นก็ช่วงหน้าร้อนพอดี
อืมโดยก็ยังก็บ่รู้ว่าอ่าทางในก็ยังบ่รู้ว่าสิแบบปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือบ่จากฝนเนาะ
โดย
<laughs>
ว่าตอนนั้นเทียบต้นขึ้นต้นลงอยู่มันแดดเด้มันร้อนตอนนั้น
อื มโดยขนาดเวลาอันน่ะทางในเพิ่นนี่บัดฝนตกคันลมๆแหน่ก็ย้านโอ้ย้านเปียกอยู่เนาะเบิ่งนี่ <laughs> ก็คือสิเปียกเบิดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบคันถ้าสมมุติว่าแบบออกลมๆแหน่
โดย ก็ยังบ่ปานใด โดย
เออนี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นเรือนครัวเดี๋ยวบ่อนบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพร้อมบ่นี่
โดยเฮ้ยน้องเฮ็ดอยู่ทางหลังพู้น
โอ้เฮ็ดทางหลังพุ่นเนาะอันนี้ก็จะเป็นบ่อนไว้ถ้วยไว้ชามเนาะ
โดย โดย
เบิ่งเด้อขออนุญาตหน่อยเด้อ
ตามก็บ่ทันได้เก็บไปล้าง
เออบ่เป็นหยังดอกเนาะเอาถ้วยบวงเบิดเท่านี้บ่
โดย กาน้องแช่ไว้อยู่
อื
ทางหลัง อยู่หม้อน้องล้างไว้อยู่หม้อทางหลัง
มเบิ่งเด้อขอขออนุญาตเด้อน้องเด้อว่าอิหยังอันนี้เนาะกับข้าวบ่อันนี้
โดย
อืมอันนี้ก็มีแต่ส่ำนี้บ่นี่น่ะเครื่องครัวนี่
โดย อยู่หลังอยู่ทางหลัง
โอ้
อยู่หม้อน้องล้างไว้อยู่หม้อเพิ่นก็นำก็มี
มีก็บ่หลายปานใดเนาะเครื่องครัวก็เนาะ
โดย ก็มีถ้วยห้าใบจานห้าใบโดยแล้วก็บ่วง
อืม อืมถ้วยห้าใบ
โดยพวกบ่วงก็หลายก้านอยู่ดอกเพราะว่าน้องก็เก็บไว้นำบ่ได้ออกมาใช้
จานห้าใบ อื มโดยคันอันน่ะอยากขอถามทางน้องเนาะอันน่ะทางอ่าเครื่องครัวนี่มีหยังแหน่ที่ขาดเขิน
อ่ามันก็ยัง หม้อแหกก็มีเบิดแล้ว
อืมอิหยัง
โดย ก็ กระติก <laughs> โดยกระติกน้ำใส่น้ำเย็น
อยากได้แต่กระติก เออ กะเออกระติกอันเก็บน้ำก้อนเนาะ
โดย โดย
อืมก็คือเว้าเนาะเพราะว่าทางเรือนน้องนาเพิ่นนี่บ่มีไฟฟ้าเนาะ
โดย
เพราะว่าพอได้อันน่ะเวลาอากาศร้อนร้อนสิก็ได้ซื้อน้ำแข็งมา
เอ่อซื้อน้ำแข็งเข้ามาใส่ไว้โดยพอใส่กระตุกนี่มันก็เปื่อยไวเพราะว่ามัน
โอ้
ก็เก็บความเย็น
โอ้ปกติหาซื้อมาแล้วถิ้มลงอันนี้เลยบ่
โดยถิ้มลงกระตุกใหญ่นี่เลย
ป๊ามันก็คือเว้าหั้นแหละเนาะถิ้มใส่น้ำมันก็โอ้คันเดียวก็เปื่อยกับเรากินบ่ทันแหล้วเนาะผู้เดียวเราเนาะมันก็
โดย โดยกินบ่ทันผู้เดียว
ร้อนคือเก่าเนาะสู้แสงแดดบ่ได้ <laughs> โอ
โดย กินลงไปนี่กินทันก็ทันกินบ่ทันก็เย็นเบิดอ่ะ
้ <laughs> โดยโอ้เนาะก็ที่สุดก็คือตอนนี้ก็อยากได้กระติกเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยกระติกนี่ก็แบบมันก็สิสำบายเนาะเพราะว่าบรรยากาศร้อนๆซี้เนาะพอได้อันน่ะซื้อน้ำแข็งมาใส่กระติกแล้วก็โอ้เย็นน้ำเย็นในกินก็มีแรงแหน่เนาะเฮ็ดเวียกเมื่อยๆซี้
โดย โดยก็พอดีเย็นเลยไคแน่ อันนี้ใส่กระตุกนี่กลับมากดอีกบัดนี้ร้อนวื้อๆแล้วบ่
<laughs> สู้แดดบ่ได้บัดติ
โดย
โอ้ยเนาะอาก็คือเว้าหั้นแหละร้อนๆจั่งซี้ก็ไปกินน้ำตากแดดก็โอ้ย
โดย กินน้ำตากแดดก็มากดกินเมื่อวานนี่ปู๊ร้อนส่ำน้ำต้มชงกาแฟได้เลยน้องว่า
แม่นแหละ
โดย
ร้อนแรงเนาะเพราะว่าบ้านเราก็โอ้ฝนบ่ตกเนาะฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วอ๋อโธ่ก็คือเว้าหั้นแหละเนาะแบบเฮ็ดเวียกเมื่อยๆมาแล้วก็อยากกินน้ำเย็นๆเนาะพอได้ชื่นใจโอ้แต่ก็คืออยากได้อันน่ะเป็นกระติกเนาะ
โดย โดย กระติกน้ำใส่น้ำก้อนใส่อันนี้โดย
อื ม โดยโดยโดยก็ <coughs> อันสิ่งที่ต้องการตอนนี้หั้นมีแต่กระติกนี่บ่
ก็ ก็จักสิอยากได้อิหยังแหน่
อืมคันว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็ก็สุดแล้วแต่เพิ่นสิ
โดยกับอันนั้นน้องว่า
โดยกับหยัง
คันเป็นไปได้นะน้องอยากได้อันพัดลมที่ว่าเขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์หั้น
เออเอ้าแสงอาทิตย์นี้ใช้ได้บ่
โดย เพราะมันมีพัดลมพลังงานแสงกับแสงอาทิตย์นี่นะมันสากกันได้
โอ้แบบว่ามันมันมันติดกับแสงอาทิตย์เลยบ่หรือแบบแบบใด
โดย มันจะมีเป็นแบบซี้แหละ
อืม
มันสิเป็นแผ่นแบบดอกไผ่คือกันนี่แหละ แต่ว่ามันก็มีเป็นแผ่นไผแผ่นมันหั้นนะ
โอ้แต่ว่าเป็นแผ่นของพัดลมโดยเฉพาะเลย
โดย
โอ้ทางสมมุติ
เพราะว่าน้องเห็นนำ ทางช่องเบาเสียงเพิ่นซื้อไปให้สาวอิหยัง
<laughs>
เออ มันก็ใหญ่ดี แต่ว่ามันก็เย็นดีน้องว่า
เออโดยโดยเพราะว่าหยังว่าติอันก็คือแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือบ่อนทางน้องอยู่ก็คือจั่งพ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะแบบ
โดย มันคือจะ ร้อนจั่งซี้นะโดย
<laughs> บ่อยากคิดสภาพเลยเนาะแบบว่าบรรยากาศร้อนๆจั่งซี้เนาะ
โดย ถ้านอนยามมื้อแลงนี่ นอนบ่ได้เลยเหือแตกเหือแตนโดย
<laughs> โดยคันอยู่ตอนเว้นซี้ก็ก็ยังอยากอยู่ยากแหน่เนาะ
อยู่กลางวันนี่ก็ยังยากยากอยู่เพราะมันร้อนโดย
<laughs> โดยก็ทางสมุกตะวันก็มีแต่อาณาฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าผ่านมาเห็นทางอาณาคลิปของสาวมุกดาวันเนาะเพราะว่าทางน้องนาเพิ่นก็โอ้ยที่สุดคือตอนนี้ก็อยากได้อันพัดลมแล้วก็กับอันนากระติกน้ำก้อนเนาะ
โดย กระติกน้ำก้อน โดย
ก็เห็นใจทางน้องเพิ่นเนาะเพราะว่าทางสมุกดาวันนอนพัดพัดลมแท้ๆสมุกดาวันก็ยังบ่ไหวเนาะยังลุกออกมาอาบน้ำตั้งมื้อหนึ่งเท่าใดเทื่อเนาะตอนคืนเนาะ
โดย โดย
โอ้คันเชิญแต่ว่าแบบว่าอันแบบอ่าในห้องแบบนี้เนาะแล้วก็บ่มีอันนา อันปล่องลมปล่องหยังเลยเนาะก็ค่อนข้างว่าโอ้ย
โดยบ่มันร้อน โดยก็
คือสิลำบากใจแน่ <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็ชายเดี่ยวโอ้บ่มีแม่บ้านบ่มีแม่ศรีเรือนเนาะ
โดย
อยู่ผู้เดียวแต่ยังน้อยๆเนาะอืมอาซั้นก็ทางเอื้อยก็สิขอตัวลาเด้อบัดนี้เด้อให้น้องก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะเนาะโดย
โดยเจ้า โดย
<laughs> โดยสำบายดีเด้อทางน้องโดยขอีบใจหลายๆโดย
สสบายด โดย
โดยพ่อแม่โดยพ่อแม่พี่น้องก็อ่ารวบรวมมาก็คือสิประมาณนี้เนาะก็ทางสมุกตะวันก็โอ้ได้ฟังอ่าน้องนาเพิ่นเว้ามาแล้วก็ก็ตาอีตนเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิบ่อ่าเบิ่งให้ภาพมันบรรยายได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเฮือนของน้องนาเนาะก็ค่อนข้างว่าโอ้ยตอนคืนนี่บ่มีฮอดลมสิเข้าแล้วเนาะจักมันสิเข้าหม้องใดโอ้ก็เป็นตาร้อนคือว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ก็ตาดูตนสงสารน้องเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่าบ่มีพัดลมเนาะก็เป็นตาอีตนสงสารเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าหั้นแหละพัดลม <laughs> คือเพิ่นอ่าทางน้องเพิ่นก็ต้องการพัดลมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผ่านมาเห็นอ่าทางคลิปสามมุกตะวันทางสามมุกตะวันก็อ่าขอความช่วยเหลือแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นจะเบิ่งเห็นทางความดีของน้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ช่วยน้อยช่วยหลายก็บ่ว่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่าเอาบุญนำกันช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือทางน้องนาเพิ่นนี่ก็อยู่อ่าเป็นชายเดี่ยวชายเดี่ยวเนาะโดดเดี่ยวมาแต่ยังน้อยคือพ่อแม่ก็อ่าบ่ได้อยู่แล้วเนาะแม่เพิ่นก็เสียพ่อเพิ่นก็ได้ไปเอาเมียใหม่แล้วก็ขาดการติดต่อหรือว่าบ่ได้อ่าอยู่กับน้องนาเพิ่นเลยเนาะคือปัจจุบันนี้เพิ่นก็อยู่กับป้าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็นี่แหละเนาะเพิ่นก็ได้ออกมาปลูกเรือนซานลานแป้นเป็นของตัวเองอันนี้ก็จะเป็นเรือนของน้องนาเพิ่นเนาะก็โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าทางสมุกตะวันเว้าผิดพลาดประการใดทางสมุกตะวันก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้ออ่ะท้ายนี้สมุกตะวันก็สิขอกล่าวคำลาเนาะท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี